สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาแม็กที่มาแจ้งข่าวเด้อ รถสามล้อของแม็กเท่เด้อทุกคนเด้อคือเฮาสิแก้ไปพุ่นน่ะ หัวเนาะไปเป็นอยู่หัว สำหรับคนใดที่ว่ามักใช้บริการสามล้อของแม็กนะเออ แม็กก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะสิได้แปลงได้คือเก่าเนาะ บ่แม็กก็บ่ฮู้หรอกว่ามื้อใดเพิ่นสิแปลงแล้วเนาะคันมื้อใดเพิ่นแปลงแล้วบ่แม็กจะมาแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะ สำหรับคนใดที่มักใช้บริการสามล้อของแม็กเนาะบ่ว่าจะเป็นลูกค้าขาประจำหรือว่าลูกค้า เหมาก็ดีเนาะ ตามเหมาตามตอนก็ดีนะพี่น้อง เนื่องจากเมื่อเช้านี่ก็ขี่ปกติพอดีสวยๆมาก็ติดติดบ่ได้เนาะเอาก็เลยสิแก้ไปแปลงอยู่หัวขวา เป็นอาการแบบนี้มากก็ประมาณสองเทื่อนี่แหละพี่น้อง โอ้แต่ละเทื่อนี่ก็เป็นแต่ละเทื่อนี่ก็จุกไปหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เอากระเป๋าไปหมดแล้ว แต่ก็บ่ประมาทดอกได้กินได้ใช้กันมีแต่น้ำเพิ่นนี่แหละ ซื้ออยู่ซื้อกินทุกมื้อทุกวันบางมื้อก็หยิบขี้ยาแล่นรถสามล้อให้แม่ของแม่ค้ารับใช้บริการพ่อแม่พี่น้องเนี่ย พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำปูน้ำปลาบางมื้อก็พอได้ส่งลูกไปโรงงานโรงเรียน แต่มื้อนี้ เป็นแห้ง ยอมแล้ว ติดก็ติดบ่ได้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้แล้ว เปลี่ยนหัวเทียนก็คือเก่า ก็ได้หาหัวหน้าไก่เพิ่นแก้ไปไปให้เนาะพุ่นแหละ <coughs> ลูกหัว เดี๋ยวคันแปลงแล้วเนาะข้อยสิมาแจ้งอีกเทื่อนึงเด้อว่ามื้อใดสิได้แล่นเด้อ มาแต่เมืองแสนทุกคน <laughs> นี่มาหานหัวหน้าเพิ่นนี่เนี่ย ครั้งหนึงก็มีแต่เพิ่นนี่ได้เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้คือว่าโอเคโลด นักสาเหตุเป็นนำหยังเมื่อยแล้ว หาดเพิ่นนี่เด้อทุกคนเด้อเด้ออยู่ที่หัวขวานี่โค้งบรรหาดนี่ มองปลายนี่ พ่อแม่ก็มีแต่มาแปลงแต่นำเพิ่นนี่แหละเนี่ย ตอนทำอิฐมันน่ะนั่นน่ะ จู่ๆมันก็แบบมันดังแก๊กๆๆๆๆแล้วก็ติดติดบ่ได้เด้อ เออมันดังคล้ายๆคืออิหยังเขาว่าโซ่น้อยแม่นบ่ข้อยก็บ่จักดอก เริ่มติดบ่ได้ติดยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นแล้วก็เป็นหนักขึ้นหนักขึ้นเลย ตอนนี้เราก็กลับก่อนทุกคนคือเอามาปะไว้ <laughs> อากาศหนักแห้งรถกันตอนนี้ บ่ว่ามื้อนี้สิแล้วทันหรือบ่ <laughs> มากับหัวหน้าเพิ่นหัวหน้าเพิ่นพาไปแย่งงัวอยู่นี่ และสำหรับลูกค้าคนใดที่เคยใช้บริการสามล้อแม็กอะใส่ของคนอื่นไปก่อนพี่น้องเอ้ย มันก็ตกใหม่ๆอีก หลังจากเขามาแต่แปลงรถเสร็จแล้วเนาะทุกคนเนาะก็เลยมาแม่ ใหญ่ควายอย่างงัวให้เพิ่นก่อน ซอยหัวหน้าไก่เพิ่น โอ้บ่ได้ย้ายนี่ก็ล้นเติบเลยเด้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ว่าแม็กมาอยู่เมืองแสนนี่จักสิย้ายไปไสย้ายมาพี้ซะ อืม หาหม้องผูกนี่ก็ยากเติบเนาะ ย้ายไปย้ายมาอยู่ หาหม้องผูกงัวก็ยาก <laughs> เอานี่แล้วเนาะ หอยจักโตรวมเบิดเนี่ย โอ้เก้าโตหลายเนาะ อ่าโธ่ หาหม้องผูกก็ยากเติบเด้อพี่น้องเอ้ยบางทีเนาะ แต่ที่ยังเหลือน้อยอันนี้เป็นเดินโรงเรียน แถวๆนี้เขาก็เริ่มพายกันเนาะ ปีกายบ่แม็กมามาไล่จับงัวซอยลุงเท่านี้เขาบ่ค่อย บ่ค่อยพายกันนะบางคนเขาก็บ่ได้เฮ็ดสำในนาแถวๆนี้ คือสิเตรียมกันแต่แถวเดินโรงเรียนบัดนี้ พาทุกคนมาเบิ่งหน้าเพิ่น จะดำมาบ่หัวหน้าพี่เนี่ย เอ้า คือเดี๋ยวไว้ไว้เติบว่าจะจ้างไผ คนกับบ้านเฮานี่บ่
บ่คนหาลูกเตย
โอ้เพิ่นจ้างเขาดำบ่เนาะ สมมุติว่าเขาว่าคือบ่มาไว้แท้ <laughs> จ้างคนดำ ยังเหลือแต่ไห้นี่นี่เนาะไห้น้องนี่เนาะ บัดไห้น้องจะได้สิได้ดำเนาะ ดำคือกันวะ โอ้เอากายยาวดำ โอ้เดี๋ยวไว้เติบว่า เขาเอาเท่าไหร่จ้างคนมาดำอ่ะ แสนห้าสิบกินกินกับเฮาหวะ โอ้เขาเขาของกินเฮา ว่าหนึ่งแสนห้าสิบเลยทุกคนเด้อจ้างคนดำนา เขตบ้านเมืองแสนได้นี่ อันนี้จ้างคนมาแต่หน้าโรงเจก่อน แถวบ้านเจ้าเขาจ้างกันบ้านเท่าไหร่พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกในเบิ่ง เดี๋ยวสิย่างมาเบิ่ง <laughs> เทียบแถวกระตูบเรา พี่กายบ่แม่กะมาได้มากินปลาอยู่ในหนองเพิ่นพูดน้องตัวนั้นเนาะพุ่นเนาะ น้องตัวนั้นเฮามากินปลาอยู่นี่เนาะ อืม อ่าเนื้อที่เพิ่นกว้างใหญ่เด้อ จบเป็นจบเลยแล้วอยู่นี่ โอ้นี่ มองที่เราเฮ็ดตะกร้าเรา ตายคือมาสิได้เอาไว้แท้วะ จักคนเด้อหัวหน้าไก่มาดำ จักคนจะจ้างมาเนี่ย ป้าสมาไว้แท้วะ โหมื้อหนึงเขาจะบ่เจ็ดแปดไร่บ่ได้ มื้อหนึงบ่ ตายเนาะ ไว้เป็นไว้เนาะ
ยังอีกสองคนยืนเมืองนาอยู่ลูก
เดืออีได้ในกานี่เดือ เดือเป็นบ่
บ่ทันฮู้
หรือว่าจะเสียไปรับหน้าตัวนั้นนี่วะ
เดี๋ยวฟังเบิ่ง บ่ทันแน่นอน
โอ้
สามตัวกับอีกตัวนึง
อืมข้อยคิดว่าจะพายเอาบ่แม่นเนาะ
บ่อยู่ที่ก็ไปหาอยู่ ก็ตัวไอ้โทรใส่
ไผ